จะเล่าให้ฟังเรื่องที่ว่าเป็นหยังคือได้มาเช่าเฮือนเก่าๆ นี่อยู่ และเป็นหยังจึงยอมทนอยู่กับมัน ทั้งที่มันทั้งเก่า แล้วก็เจ้าของปริ้นปร้อนอะ เมื่อตอนแรกอะ หนูบ่ได้อยู่หม่องนี้หรอกค่ะ ตอนแรกหนูอยู่แถวหน้าหาด แถวหน้าหาด แต่ว่ามันก็เป็นหลังน้อยๆ ค่ะ น้อยๆ อยู่กันสองคนโอเคอยู่ ก็บ่โอเคนะ ถือว่าน้อยเลย ห้องครัวห้องหยังบ่มีอะ เป็นห้องอย่างเดียวเลยอะ แล้วทีนี้หนูมีลูกค่ะ หนูมีลูกน้อย น้องแอนนี่นี่ล่ะ แล้วทีนี้น้องแอนนี่ประมาณขวบกว่า ก็เลยได้ย้าย ตัดสินใจว่าสิหาเฮือนใหม่กันอยู่ ให้มันดูเป็นครอบครัว เป็นสัดเป็นส่วน แต่ทุนเฮาก็บ่หลายเนาะ ก็เลยมาเห็นหม่องนี้ล่ะค่ะ ก็เลยเช่าอยู่ ตัดสินใจเช่าอยู่ ตอนแรกที่คุยกันเขาบอกว่าเขาสิตัดหญ้าให้ เขาสิเป็นคนตัดหญ้าให้เอง และดินเขาอะ ที่ดินเขาเป็นที่ดินรกร้าง 8 ไร่ มันสิมีเฮือนน้อยๆ อยู่ เนี่ย ที่หนูเช่าอยู่นี่ มันสิมีเฮือนน้อยๆ อยู่ในนั้น มันเป็นทรงป่า บัดนี้นั่น เขาบอกว่าเขาสิตัดหญ้าให้ หนูก็ อ่ะ โอเค ได้ ตัดหญ้าให้บ่ เออ อ่ะ โอเค โอเค ตัดสินใจเช่าจ้ะ แล้วทีนี้เฮือนนี่ปัญหาเยอะมาก มันสิมีถังเก็บน้ำอยู่หลังเฮือน มันสิรั่วบ่อยมาก แล้วรั่วเทื่อนึงนี่ หนูจ่ายค่าน้ำนี่ 700-800 อะ จากแรกๆ อะ 200 จากธรรมดาจ่าย 200 มันจะเป็น 700-800 มันรั่วบ่อยบ่อย หนูแบบทนมาหลายปีอะค่ะ ทนมาหลายปีจนเขาก็เลยมาตัดออก ตัดสายน้ำอะนะ เอาท่อออก บ่ต่อ บ่ใส่ถังแล้ว ก็คือให้น้ำประปาไหลเข้าเฮือน และอีกอย่างเหตุผลถังนั่นน่ะ เพิ่นให้เหตุผลว่าที่มีถังนี้เพราะว่าเวลาน้ำประปาบ่มาจะได้เปิดอาบได้ จะได้มีน้ำเก็บ เฮ้อ จักต่อจั่งใด น้ำบ่ได้เข้าเฮือนเลย น้ำประปาบ่ไหลก็คือ ก็บ่ได้ใช้น้ำตัวนั้นน่ะ น้ำมันบ่ไหลเข้าเฮือนน่ะ บ่รู้ต่อจั่งใด ต่อแบบบ่รู้เรื่องบ่รู้ราวบ่ หรือว่าจั่งใด อันนี้ก็บ่รู้ เสียค่าน้ำฟรี ค่าใช้จ่ายเยอะมาก แล้วก็ท่อ จักมันเป็นหยัง ตันอยู่ตลอดอะ ขนาดว่าบ่ได้ทิ้งสิ่งสกปรกนะ มีแนวกรองอยู่นะ ก้อนน่ะ มันก็ตัน มันเป็นพวกไขมันสบู่อิหยังแม่นบ่ แล้วก็มันต้องเป็นมาจากในท่อ มันต้องเป็นมาจากในท่อ ท่อมันน้อยบ่ หรือว่าจั่งใด แต่ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงจนถึงตอนนี้ แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่ง สูนฟึดเลยเนี่ย สูนมาก หลังคารั่ว ลงบ่อนนอนเลย หลังคามันเลื่อนเอง เพิ่นก็เลยไปบอกเพิ่น ไปบอกเพิ่น เพิ่นก็มาแล้วทั้งจ่มแล้วล่ะ นั่นนั่นนี่นี่ หนูได้ยินแต่หนูเงียบ แล้วก็คงคิดว่าหนูบ่ได้ยินดอก แล้วทีนี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นเว้าว่า ได้เลื่อนมันหรือเปล่า ไปเลื่อนมันบ่ บักสัตว์ บักนรก ด่าซะเถาะ เฒ่าซื่อๆ บักสมองควาย กูนี่นะจะปีนขึ้นหลังคาไปเลื่อนปราสาทบ่ แม่บักห่านี่ เฒ่าถ่มตาย คำเว้าคำจากวนตีนมาก แล้วเวลาอยากได้หยังจากเฮานี่ คิดว่าเฮามีประโยชน์นี่สิสะแหลนหน้ามา ทำเป็นผู้ดี แต่กูรู้นิสัยมึงแล้ว บ่เป็นหยัง ถ้ามีเงินกูก็ไปคือเก่าอะ อย่ามาทำสันดานสันแหลน หญ้าก็บ่มาตัด จนได้ซื้อเครื่องตัดหญ้าเองนี่ ทนมาจักเท่าใดปี สีทนได้ แล้วก็เหตุผลคือแฟนก็บ่อยากย้ายพร้อมละ เพราะว่าการย้ายบ้านเป็นอิหยังที่เหนื่อย อ่ะ หนูก็เข้าใจ บ่เป็นหยัง ปรับตัว แต่เล่าให้ฟังซื่อๆ ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ยามเงินน่ะนะ เอ้า เหตุการณ์นี้ เรื่องเงินเช่า พอดีว่าแฟนหนูป่วยค่ะ แฟนหนูป่วย ไปอยู่โรงพยาบาลประมาณเกือบเดือนนะ 20 กว่ามื้อเลยอะ แล้วทีนี้ยังบ่ฮอดวันที่ 1 ดอก แต่เพิ่นเห็นเฮาป่วย สงสัยย้านเฮาบ่มาจ่ายเงิน โทรไป บอกว่า โอ้ ว่าจะถามเรื่องเงินเช่า คือจั่งใดคะ ยังบ่ถึงวันที่ 1 เลย โอ้ สงสัยย้านป่วยแล้วก็หนีบ่ เหตุการณ์นี้คือจำขึ้นใจเลย ชั่วมาก จิตใจนี้แบบ โอ้ รู้แล้ว คนคนนี้คิดแต่เรื่องเงิน โอเค ได้ ได้ สงสัยคิดผิด สงสัยสำนึกมั้ง ทุกมื้อนี้เอาของเอานั่นเอานี่มาให้ มาถามนั่นถามนี่ แต่ว่าบ่เป็นหยัง รู้จักนิสัยแล้ว นี่ล่ะค่ะ เล่าให้ฟังเด้อ บางคนก็คงจะบ่เจอดอกแบบนี้เนาะ เจอแต่เรื่องดีๆ อะล่ะ แต่ว่าชีวิตหนูมันเจอหยังก็บ่รู้ว่ะ <laughs> กินมาม่าบ่ แซ่บอยู่นะ ถ้ามันไผชีวิตกำลังล้มเหลวหรือว่าซึมเศร้าหยังก็มาเบิ่งหนูเด้อ จะได้รู้ว่าชีวิตที่ล้มเหลวกว่ามันเป็นจั่งใด แล้วมาเล่าสู่ฟังเท่านี้ล่ะ ไปแล้ว แล้วมาไหม แล้วมาไหม